เนี่ยครับทุกคน ตอนนี้กำลังรอรถเมล์กลับนะฮะพี่น้อง ทางม้าลายมีไฟแดงให้คนข้ามนะฮะทุกคน แบบว่าก่อนจะข้ามต้องกดปุ๊บ แล้วไฟเขียวเราจึงข้ามได้พี่น้อง นี่ทุกคน นี่คือรถไฟฟ้านะฮะ ข้างบนเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกัน มากับสาวต๋อย สาวต๋อย สนุกไหมวันนี้ ฮะ สนุกมากใช่ไหม
บ่เคยมาจักเทื่อ
<laughs> เนี่ยฮะทุกคน ได้อะไรกลับบ้านไป
ได้อะไร
ฮะ
ดูเฉยๆ
มาดูเฉยๆ ไม่มีตังค์ซื้อ
มีเงินซื้อมาย่าง
มาเบิ่งซื่อๆ บ่มีเงินซื้อ โอ้ย มากะกินหั่นกินนี่หน่อยหนึ่งเนาะ แม่นบ่ แต่บ่ได้ได้หยังซ้ำเด้
บ่ได้หยัง
เออ
ซื้อของกินแล้วก็
ได้น้ำขวดเดียวพี่น้อง สาวต๋อยนั่นได้น้ำขวดเดียวพี่น้องเอ้ย กำลังถ่ารถ กำลังถ่ารถเมล์สิเมืออยู่แม่นบ่สาวต๋อย นี่ทุกคน ทุกคน ทุกคน ดูดิ ดูดิ รถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้น พุ้น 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 สาวต๋อยเคยเห็นบ่พุ้น รถไฟฟ้ายาวขนาดนี้ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะหั่น บ่าวหลั่งคิดว่านะ แต่บ่ฮู้ว่าจักแม่นหรือบ่นี่ นี่นะฮะทุกคนนะ นี่ก็รถไฟฟ้าเหมือนกันทุกคน เนี่ย